สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อไก่กับพี่น้องในช่องของ TNB ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาตัดยอดถั่วลันเตาไปผัดใส่น้ำมันหอย ก่อนอื่นเฮาก็มาล้างทำความสะอาดดีๆก่อนเนาะจ้าเนาะ
ผัดถั่วลันเตาใส่กากหมูจ้าพี่น้อง ถั่วลันเตาที่เฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า ไก่ก็สิเอามาเตรียมใส่กระเทียม ออยซอส หอม หอยนางรม น้ำปลา ซอสฝาเขียวเด้อจ้าพี่น้อง ซอสฝาเขียวนะจ๊ะ แล้วอันนี้ไก่ก็สิเอาใส่กากหมูจ้าพี่น้อง ไก่เฮ็ดไว้นะจ้าพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอามาใส่กากหมูจ้า ไปผัดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันพืชเลยจ้าพี่น้อง มาผัดกันเลยจ้า รอกระทะร้อนเด้อจ้าพี่น้อง ตบท้ายก็สิเอาน้ำมันงาเด้อจ้าพี่น้อง ใส่เพื่อความหอมจ้าพี่น้อง มันสิหอมงาเลยจ้าพี่น้อง นี่ อันนี้แซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง นี่ ถั่วลันเตาลงไปเลยจ้า ได้แบบนี้แล้วจ้าพี่น้อง ก็สิเอากากหมูที่ไก่เตรียมไว้นะจ้าพี่น้องเนาะ ลงไปเลยค่ะ นี่ เราก็สิได้ผัดยอดถั่วลันเตา กากหมูนะจ้าพี่น้อง มันก็จะน่าอร่อยแบบนี้ บัดพอตบท้าย เฮาก็แค่ผัดให้มันนิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอางา น้ำมันงาเลยจ้าพี่น้อง นี่ น้ำมันงาจ้าพี่น้อง เอาลงไปเลย บ่ต้องลงหลายเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันเข้มข้นแล้วจ้าพี่น้องเนาะ ปิดไฟเลยจ้าพี่น้อง นี่ ว้าว ว้าว ใกล้ดูสิ นี่จ้าพี่น้อง ปาพี่น้องเฮาไปกินข้าวกันเลยจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ้าพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า